ครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ
Equal on this day. Stature and reputation and history all irrelevant, albeit momentarily. This is the game everybody, no matter who they support, can be just a little bit hopeful about. Maybe it's their turn, just maybe. And the mood is boisterous. It is a perfect chance for the header!
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาสอนจัดทีมครับสูตรจัดทีมที่โคตรจะง่ายครับโคตรจะดีบอกได้เลยครับแผนเป็นแผนเน้นสไตล์การเล่นแบบใช้บอลยาวนะฮะหรือว่า long ball นะฮะนี่ฮะแผนสไตล์การเล่นแบบบอลยาวๆแบบนี้ครับจะเหมาะกับทีมนี้เลยฮะเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะฮะจะมีแผนอื่นอีกเยอะเลยฮะมีทีมอื่นอีกเยอะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าแผนนี้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วนะฮะลองไปเล่นกันดูได้นะฮะขั้นแรกครับก็เข้ามาที่หน้าเลือกลีกก่อนเลยนะครับนี่ฮะลีกแรกที่เราจะเข้าไปครับนี่ฮะก็จะเป็นลีกนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษยุโรปแล้วก็มาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมาที่เอเวอร์ตันนะครับแล้วก็มาเลือกโค้ชนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนโค้ชกันนี่ฮะโค้ชเนี่ยจะต้องใช้เป็นเอเวอร์ตันนะฮะใครที่ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่าซื้อตรงไหนนะครับนี่ฮะสไตล์การเล่นก็จะเป็นแบบ long ball นะฮะอันนี้จะเป็นเน้นไปที่การใช้บอลยาวครับแผนที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นแผนหลังห้านะฮะห้า สาม สองแล้วกันนะครับนี่ฮะก็ถือว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างโอเคมากๆเลยล่ะครับนี่ฮะขั้นแรกครับเดี๋ยวเราพาไปซื้ออ่าโค้ชก่อนนะฮะซื้อโค้ชเนี่ยซื้อง่ายมากครับแผนนี้อยู่บนบนบนเลยนะราคาค่อนข้างสูงเลยครับนี่ฮะมามาพามาดูครับซื้อตรงนี้ฮะซื้อตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่ฮะเข้ามาตรงนี้นี่ฮะเข้ามาเลือกที่โค้ชตรงนี้ครับแล้วก็เลือกโค้ชแล้วก็ซื้อเลยครับนี่ฮะนี่นี่อยู่ตรงนี้ครับสองแสนบาทเท่าอ่าสองแสน จี พี นะไม่ใช่สองแสนบาทโอเคครับนี่ฮะพอเราเลือกมาแล้วเราซื้อมาเรียบร้อยแล้วเราปรับแบบที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้แผนก็จะเป็นหน้าตานี่ฮะห้า สาม สองครับตำแหน่งแรกที่ผมแนะนำครับเป็นผู้รักษาประตูครับไหนๆเน้นเกมรับแล้วครับหลังห้าแบบนี้ครับจัดไปเลยครับเป็นโกเนี่ย off อ่า defensive goalkeeper แล้วกันนะฮะนี่ฮะจัดไปเลยครับคนไหนก็ได้ครับที่เพื่อนๆมีครับจัดไปเลยครับนี่ฮะประตูเนี่ยก็จะเน้นอยู่ในกรอบผู้รักษาประตูนะจะไม่ค่อยวิ่งออกมานะครับต่อมาฮะกองหลังสามคนเนี่ยคนแรกครับผมจะเลือกเป็นสไตล์แบบ build up นะฮะก็จะเป็นตัวกองหลังที่ถอยมารับแล้วก็เปิดบอลจากแนวลึกได้ค่อนข้างโอเคมากๆครับนี่ฮะก็จะเป็นอ่าใครดีล่ะเอาเป็นอ่าคนนี้แล้วกันนะนี่ฮะจับมายืนได้นะครับ แล้วก็ต่อมาฮะกองหลังอีกสองคนเนี่ยเป็นสไตล์แบบ The Destroyer นะฮะตรงนี้สำคัญมากครับเพื่อนๆต้องเน้นกระแทกเน้นเบียดเน้นดึงเน้นทำให้อีกฝั่งหนึ่งเสียจังหวะครับขอใช้กองหลังสองคนนี้แล้วกันครับนี่ฮะสไตล์การเล่นแบบ The Destroyer นะฮะในนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ ลูดิเกอร์ครับแล้วก็เป็น โรเมโรแล้วกันนะฮะหรือว่าจะเป็นปูโยเป็นโจอื่นๆเนี่ยได้หมดเลยนะฮะเพื่อนๆมีคนไหนก็จัดไปได้เลยนะครับนี่ฮะจัดไปเลยฮะ นี่ฮะจะสลับแบบไหนก็ได้นะฮะสามคนนี้ครับ เน้นเน้นให้บิวอัพเนี่ยยืนตรงกลางนะฮะแล้วก็สองข้างครับ แอล บี กับ อาร์ บี เป็นสไตล์การเล่นแบบ attacking fullback นะฮะสองตัวนี้เนี่ยเน้นตัวที่มี skill การเปิดบอลดีๆนะฮะแล้วก็ค่าพลังการวิ่งเนี่ยเยอะๆนะฮะวิ่งเยอะ stamina เยอะเนี่ยบอกได้เลยว่าสองตัวนี้จะช่วยแผนนี้ได้ดีมากๆครับเพราะว่าสองตัวนี้จะวิ่งขึ้นไปเติมเกมแล้วก็คอยเปิดให้มงนะครับอย่างต้นคลิปที่เอาให้ดูนะฮะกองกลางตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ ครับขอเป็น Anchorman แล้วกันนะฮะในที่นี้ก็จะขอใช้เป็น ซิโกบุสเกตนะฮะตัวนี้จะวิ่งไม่ได้ไม่ได้เร็วมากครับแต่ว่าดักบอลดีนะฮะชอบมากๆเลยครับลองไปเล่นกันดูได้นะฮะแล้วก็ตรงกลางอีกสองคนครับ หนึ่งคนเนี่ยผมจะให้เป็นสไตล์ Creative Playmaker นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคนอ่าเป็น Creative Playmaker สองคนเลยก็ดีนะฮะตรงนี้มันมันสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะถ้าเพื่อนๆคิดว่าแผนที่จัดมาเนี่ยมันเอ้ยมันบุกไม่ค่อยขึ้นครับปรับ ซี เอ็ม เอฟ สองคนนี้ครับปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ สักคนหนึ่งก็ได้หรือว่าถ้าแผนมันตื้อไปก็ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ สองคนไปได้เลยนะฮะลองไปปรับกันดูได้นะฮะสองคนนี้ถือว่าดีมากๆครับ นะฮะ นี่ฮะแล้วก็กองหน้าสองคนครับผมขอแนะนำหนึ่งคนเนี่ยให้เป็น Fox in the Box นะฮะนักล่าตะข่ายในกรอบเขตโทษครับจัดไปได้เลยครับสำหรับสำหรับ Fox in the Box แล้วก็อีกคนหนึ่งครับเป็นสไตล์แบบ Goal Poacher แล้วกันนะฮะนี่ฮะ ฟิลิปโปอิซากิอะไรพวกนี้ก็สามารถจะจัดลงไปได้นะฮะแต่ว่าถ้าครึ่งหลังเนี่ยน่าจะโหดกว่านะเอากองหน้าคนอื่นลงมาแทนก่อนก็ได้ฮะสำหรับสไตล์ Goal Poacher เนี่ยมีเยอะมากๆเลยแหละฮะนี่ฮะลองไปจัดกันดูครับตัวสำรองก็ลองจัดตัวที่ยืนได้หลากหลายตำแหน่งมาแล้วกันนะฮะนี่ฮะตรง ซี เอ็ม เอฟ สามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ตรงนี้ครับถ้าเกมตื้อๆก็จัดไปได้เลยฮะ เน้นไปที่เกมรับครับสำหรับผู้ผู้รักษาประตูเนี่ยผมขอย้ำอีกทีนะผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นสไตล์การเล่นแบบอ่า defensive goalkeeper ครับกองหลังสามคนครับตรงกลางเนี่ยขอให้ยืนเป็น build up นะฮะแล้วก็ข้างๆสองคนเนี่ยเป็น the destroyer นะฮะสำหรับ แอล บี กับ อาร์ บี ครับเน้นไปที่ตัวที่เปิดบอลดีๆมีค่า stamina เยอะๆครับแล้วก็เปิดบอลแม่นๆนะจัดไปได้เลยครับคอยวิ่งเติมขึ้นเติมลงนะจะใช้เป็นสไตล์ attacking fullback นะครับแล้วก็ตรง ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยจะต้องใช้เป็นสไตล์ Anchorman นะฮะก็จะเป็นตัวที่คอยช่วยกองหลังรับได้ดีมากๆครับคนนี้ต้องมีติดทีมอยู่แล้วครับสำหรับสไตล์การเล่นแบบ Anchorman ครับจะจัดเป็นโรดี้หรือว่าบูสเกตอะไรงี้ก็แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบเลยครับแล้วก็ยัง ซี เอ็ม เอฟ สองคนเนี่ยจะเป็น จัดเป็น เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้ครับ ถ้าเกมไหนตื้อๆนะ แต่ว่าส่วนตัวแนะนำเป็น ซี เอ็ม เอฟ ไปก่อนนะฮะ จะเป็นสไตล์การเล่นแบบ Creative Playmaker ครับ หรือว่าใครที่ถนัดแบบอ่าเป็น Box to Box ก็จัดได้ครับ จัด Box to Box สักคนหนึ่ง Anchorman สักคน แล้วก็ Creative Playmaker สักคนหนึ่งก็อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กองหน้าสองคนครับ เน้นสไตล์การเล่นแบบหนึ่งคนเนี่ยเป็น Goal Poacher และก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นสไตล์ Fox in the Box นะฮะ เพื่อจังหวะเปิดบอลเข้าไปลึกๆเนี่ยกองหน้าแบบ Fox in the Box เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆครับ อย่างพวกชิรูอย่างอะไรพวกนี้ครับ มันจะช่วยในการเปิดสมมติลูกเปิดมุมอะไรพวกนี้ก็จะมีผลมากๆครับสำหรับนักเตะสไตล์การเล่นแบบนี้นะ ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างน่าเอามาใช้มากๆครับ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ หากใครชอบอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Good spot, he's seen the run. And the shot! He's got a goal! Players ecstatic, fans delirious. This is utopian.
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
And it didn't take him long. Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored.
After fifty-four minutes is
I think the manager's claiming an assist here.
number twenty, Ciro Immobile.
Going full steam ahead down the left flank. Lizarra header! And the follow-up! And it's in! They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come.
Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty.
Goal! After sixty-nine minutes is number thirty, Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi.